ลงใต้ไปที่นครศรีธรรมราชครับคุณผู้ชม มีหนุ่มอายุ 22 ปี ถูกไฟดูดแล้วเสียชีวิตปรากฏว่า มีคนเอามาทิ้งข้างทางอะครับคุณผู้ชม ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าใครเป็นคนพาศพมาทิ้งฮะเนี่ยครับจุดเกิดเหตุเป็นพงหญ้าริมถนนติดกับคูน้ำสวนมะพร้าวใกล้กับโรงเรียนปากพูนในพื้นที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชครับแล้วก็ตอนเช้า 7 โมงที่ผ่านมาชาวบ้านไปเจอร่างผู้ตาย ชื่อว่านายจิรกิจอายุ 22 ปี นอนคว่ำหน้าสวมกางเกงขาสั้น ใกล้กับที่เท้าสองข้างเนี่ยไปเจอผืนผ้าสีฟ้าลายทางตกอยู่ครับแล้วก็มือขวาอยู่ในลักษณะเกร็งไพล่หลังครับส่วนที่หัวไหล่มีร่องรอยคล้ายกับถูกไฟดูดแล้วก็มีแผลไฟไหม้ด้วยเช่นเดียวกับที่บริเวณใบหน้าแล้วก็ตามร่างกายหลายจุดครับมีร่องรอยคล้ายกับถูกไฟดูดด้วยตำรวจสันนิษฐานน่าจะถูกทารุณกรรมมาจากที่อื่นก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะขับรถเอามาทิ้งข้างทางแถวนี้แล้วก็ใช้ผ้าที่เก็บเป็นหลักฐานเนี่ยเอามาลากร่างผู้ตายไปทิ้งไว้ลงข้างทางครับทีนี้เนี่ยพ่อของผู้ตายก็เล่าด้วยความโศกเศร้าบอกว่า ก่อนหน้านี้อยู่กับลูกชายนะส่วนตัวพ่อเนี่ยไปทำงานเป็นลูกเรือประมงนานๆทีก็จะกลับมาเจอกับครอบครัวจากบาดแผลเชื่อว่าลูกชายเนี่ยน่าจะถูกทารุณกรรมจนตายขอให้ตำรวจจับตัวผู้ก่อเหตุมารับโทษให้ได้ขณะที่ชาวบ้านให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับนายจิรกิจเนี่ยเป็นผู้ป่วยจิตเวชจากการเสพยาเสพติดมีประวัติต้องโทษคดีลักทรัพย์และทุกวันเนี่ยมักจะเดินเตร็ดเตร่ไปเรื่อยๆตำรวจก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมว่าเอ๊ะใครทำให้ตายแล้วใครเป็นคนลากมาทิ้งข้างทางแบบนี้ครับ
หากว่าคือเสียชีวิตจริงๆนะคะควรที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะไม่ใช่เอาศพมาทิ้งแบบนี้ค่ะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ